ครับ สวัสดีครับ ชวนชมน้องของขวัญมา คราวนี้มาดูกระถางแปดนิ้วกันนะครับ เอ่อ เริ่มจากต้นที่หนึ่งเลยครับ กระถางละสองร้อยนะครับ ค่าส่ง ห้าสิบบาทครับ กระถางละสองร้อย ค่าส่งห้าสิบ ถ้ารับสามต้นส่งฟรีครับ เอ่อ แปดนิ้ว เต็มๆนะครับ แปดนิ้ว อ่า อันนี้จะเป็นสีเหลือง อ่า จะมีขีดขีดแต่ตัวนี้เขาจะบานนานแล้วครับ นี่ครับ ดอกกำลังตุมๆเต็มเลย นี่นะครับ เขาจะมีลายลายแดงข้างใน แต่ว่าดอกนี้ เอ่อ เขาบานนานแล้วครับ ถ้าออกใหม่ๆนี่จะเป็นเหลืองเข้ม แล้วก็มีลายขีดแดงๆ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ มาต้นที่สอง ต้นที่สอง อ่า อันนี้จะเป็นเหลือง นี่นะครับ ดอกสองดอกนี้เขาเขาบานมาหลายวันแล้วครับ นี่ครับ ต้นที่สองมาต้นที่สามครับ อันนี้จะออกม่วงนะครับ เป็นม่วงหวานหวานม่วง คือไม่ได้เป็นม่วงเข้มครับ ม่วงสว่างสวย ต้นที่สามนะครับ มาต้นที่สี่ครับ ต้นที่สี่ นี่จะเหลือจากคลิปที่แล้วนะครับ ต้นที่สี่มาต้นที่ห้าครับ ต้นที่ห้า อ่า มาดูต้นที่หกกันเลยครับ ต้นที่หกนี่รู้สึกว่าจะมาเหลือจากคลิปที่แล้วต้นที่หกนี่นะครับ ต้นที่หก มาต้นที่เจ็ดครับ ชมพูทรัพย์เจริญ ครับ ชมพูทรัพย์เจริญ ต้นที่เจ็ด มาต้นที่แปดครับ อันนี้จะเป็นเหลือง ดอกกำลังมาเลยครับ ต้นที่แปด มาต้นที่เก้า เก้านี่ก็เป็นชมพูทรัพย์เจริญครับ นี่ครับ มาต้นที่สิบ ต้นที่สิบนี่ครับ จะออกอมอมม่วงครับ ดอกเขาจะออกอมม่วง นี่ จะเหลือจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้จะเขียนเบอร์ใหม่ ต้นที่สิบ มาต้นที่สิบเอ็ด โหโหโหล้นเลยครับแปดนิ้ว ล้นกระถางไปแล้ว ต้นสิบเอ็ด มาต้นที่สิบสองอันนี้ ต้นนี้จะเหลือเป็นต้นที่แปลกของคลิปที่แล้วครับมันเหลือ เหลือมาจากคลิปที่แล้วเพราะว่าคลิปที่แล้วดอกเขายังน้องยังไม่บาน นี่นะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่สิบสองครับ ครับ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับในการติดตามรับชม ชวนชมน้องของขวัญ เอ่อแอดไลน์เบอร์ใต้คลิปเลยครับ เบอร์โทรติดต่อก็ใต้คลิปเลยครับ ติดต่อได้เลยนะครับ กดติดตามกดถูกใจฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับลูกค้า ที่ใจดีทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ